สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในรายวิชาพุทธศาสนานะคะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราก็เรียนเรื่องอริยสัจสี่แล้วก็มรรคแปดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ในวันนี้เราจะมาดูกันว่าวันสำคัญนะคะของ การเกิดอริยสัจสี่และมรรคแปดเนี่ยเป็นวันอะไร เป็นวันสำคัญของทางพุทธศาสนานะคะ ให้นักเรียนลองเดากันดูนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะในวันนี้ ค่ะ ในวันนี้นะคะที่เราจะเรียนวันสำคัญทางพุทธศาสนาก็คือวัน อาสาฬหบูชานั่นเองค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าประวัติความเป็นมาว่าอย่างไร วันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา ซึ่งตรงกับขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปดของทุกปีนั่นเองนะคะ เป็นวันที่คล้าย พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงปฐมเทศนานะคะ แก่พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ณ ป่าอิสิปตนมคทายวัน เมืองพาราณสีนะคะ หลังตรัสรู้ได้สองเดือน โดยแสดงธรรม ทรงตรัสรู้ครั้งแรกว่า ธรรมจักกัปปวัตนสูตรนะคะ หลักธรรมของพระพุทธศาสนาเนี่ยมีทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูความหมายของวันอาสาฬหบูชากันดีกว่าค่ะคำว่าอาสาฬหบูชามาจากภาษาบาลีนะคะนักเรียนประกอบด้วยคำว่าอาสาฬหะแปลว่าเดือนแปดและคำว่าบูชาแปลว่าการบูชานั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะก็คือมีความหมายว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนแปดนั่นเองค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ วันอาสาฬหบูชานะคะ ที่เป็นวันสำคัญมากๆของทางพุทธศาสนาแล้ว ยังเป็นวันแรกนะคะ ที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ทรงประกาศพระศาสนาแก่ชาวโลกนะคะ เป็นวันที่กำเนิดพระสงฆ์ใน ครั้งแรกในโลกเลยนะคะ โดยพระ โกณฑัญญะเป็นผู้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันองค์แรก จึงเป็นการครบในพระรัตนตรัยนะคะ ทั้งหมดสามองค์ก็คือพระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์นั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเรียนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูนุ้ยนะคะจะมาสรุปให้นะคะว่าวันอาสาฬหบูชาเนี่ย มีเนื้อหาอะไรบ้างที่เราเรียนไปนะคะ อย่างแรกนะคะ วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดค่ะ ของทุกปีนะคะ สอง เป็นวันที่คล้ายที่พระพุทธเจ้านะคะ ทรงแสดง ปฐมเทศนานะคะ ต่อมาค่ะสำคัญมากค่ะ ข้อนี้นะคะ เป็นวันแรกที่ประกาศ ศาสนาแก่ชาวโลกนะคะ เป็นการกำเนิดพระสงฆ์องค์แรกนะคะของโลกคือ พระอัญญโกณฑัญญะค่ะ ต่อมานะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ หลักธรรมที่ได้ทั้งหมดนะคะใน วันอาสาฬหบูชาก็ได้แก่ อริยสัจสี่มรรคแปดนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ เรียนวันอาสาฬหบูชาไปแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณนุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ อาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันในวันสำคัญอะไร อย่าลืมมาเรียนออนไลน์กันนะคะนักเรียน คุณนุ้ยไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ